Catch 'em all.
ทุกคนพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ชื่อว่าช่อง Mei Lin Channel อันนี้คือหลินเองนะคะ เดี๋ยวหลินเนี่ยจะมาเล่น vlog หนึ่งวันคนเดียวนะคะ เพราะว่าเหมยเนี่ยไปตัดคลิปแล้ว โอเคไปกันค่ะ อย่างแรกเราก็จะขึ้นบ้าน ใช่ นี่ค่ะทุกคนไปล็อกบ้านก่อน โอเคค่ะทุกคน ว้าว เมืองบุ๊คฮาเว่นก็สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะจะไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า เปิดหน้าต่าง ใช่ค่ะ ว้าว เมืองนี้ก็สวยนะคะทุกคน แต่ว่าดูสดใสดีเนาะ เราลงไปช้อปปิ้งกันเถอะค่ะทุกคน ถึงเวลาช้อปปิ้งกันแล้ว ไปกันค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ใกล้ๆเราเองนะคะ เราก็อยู่บนตึกซูเปอร์มาร์เก็ตเลย ว้าว มาถึงแล้วเราก็จะหยิบรถเข็นเลยนะคะ เราก็จะเอาไอศครีมไปกินที่บ้านนะคะ อ่า เอาเล พิซซ่าด้วยค่ะ อุ้ยช็อกโกแลตของโปรดเอาไว้กินอย่าแบบ แบบ แบบดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้อะ โอเคค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะพลาดไม่ได้ก็คือน้ำเปล่าหยิบแล้วก็นมวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็น้ำ น้ำ น้ำม่วงบ้านเราเรียกนะคะ อันนี้ก็โค้กค่ะ อ่า ผลไม้หน่อยค่ะ วันนี้น่าจะหมดเงินไปเยอะแน่ๆเลย ไปจ่ายเงินกันค่ะ
สิบล้านบาทค่ะ
จะบอกเลยนะคะว่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ได้ทำอะไรอีกนะ เราก็จะไปซื้อไอติมต่อ แต่แค่เอาของไปเก็บก่อนค่ะ
ไม่มีจังค่ะ
เอาของไปเก็บไว้ในครัวเลยนะคะ โอเค เดินต่อจ้า ไปซื้อไอติมกันค่ะ แล้วก็แบบไปเดินเล่นแบบเออ feel คุณหนู แต่มันไม่ออก feel คุณหนูแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำเล็บให้ดู ว้าว อยากกินไอติมช็อกโกแลตมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ไป ข้ามถนนกันระวังระวังนะคะทุกคน ไปเร็ว เดิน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 ไปเล่นชิงช้านะคะ เพราะยังไงเวลาเราออกมาเดินเล่นเราก็ต้องมาจบที่นี่เลยค่ะ สวนสาธารณรัฐนะคะ แต่มันไม่ใช่สวนสาธารณรัฐค่ะทุกคนมันก็คือสวนสาธารณะของในหมู่บ้านบุ๊คไฮเว่นเมืองบุ๊คไฮเว่นของเรานะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะรีวิวด้วย ไม่รีวิวดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นของเด็กนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ เออ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร ซื้ออาหารมากินตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตกใจกลางเมืองค่ะ เขาเรียกกันใจกลางเมือง เพราะมันอยู่ในเมือง โอเคค่ะทุกคน เราก็จะเดินกลับบ้านเรามาแค่นี้แหละ นี่ โอเคค่ะทุกคนเข้าบ้านกันเลย ดูดีไหมคะทุกคน เราก็จะไปยืนกินไอติมชมวิวอะไรอย่างนี้นะคะ อืม เมื่อนี้น่าดีน่าอยู่ไหมคะทุกคน ดูดีมาก อีกอย่างนะคะ บ้านเราอยู่ใกล้สนามบิน แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลก็ตำรวจ เพราะว่าแบบมันจะได้ปลอดภัยหน่อยค่ะ ทุกคนมาอยู่ใกล้ๆกับพวกนี้มันจะปลอดภัยมากๆ เวลามีโจรอะไรก็มานะคะ เราจะมาอยู่ใกล้ๆ แล้ว แล้วเอ่อโรงพักก็สวนสาธารณะติดเลย เผื่อแบบ แบบว่าไปเดินสวนสาธารณะก็จะมีโจรมาขโมยกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ติมเราก็หมดแล้วนะคะ เราก็จะไปหาของมากินต่อจ้า ของที่เราเอาแช่ตู้เย็นเอาไว้ก็จะเป็น เราเอาโค้กไปกินแบบฟิลๆดีกว่า แต่เรายังไม่กินตอนนี้นะคะ เอากินไปจิบหน่อยก็ได้คำหนึ่ง อืม ตอนนี้ก็น่าจะสี่โมงหรือกี่โมงแล้วเนี่ยแหละค่ะ โอ้ ยามีมากเลยทุกคน มันอร่อย ทุกคนคะวิวดีมากเลย เออ